กระบะผ่อนน้อย น่าใช้งาน Mitsubishi Triton คันนี้เลยค่ะ
มาดูความพิเศษของรถคันนี้กันเลยค่ะ Mitsubishi Triton Double Cab 2.5 GlS Vg Turbo ตัวนี้นะคะมีความพิเศษมีทั้ง ABS Airbag DVD MP3 และลูกเล่นอื่นๆ อีกมากมาย ราคาขายอยู่ที่ 419,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 7,200 บาทเท่านั้น เป็นรถกระบะที่ราคาผ่อนประหยัดมากๆเลย แม็กใหม่ยางใหม่ TE 37 ขอบ 18 มาพร้อมกับไฟหน้าโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็ดีไซน์ไฟตัดหมอกที่มีตัวโครเมียมครอบมาให้แล้วเรียบร้อย และโลโก้ Mitsubishi Triton มาพร้อมกระจกครอบโครเมียม ด้ามจับประตูโครเมียม และบันไดข้างมีเฉพาะในรุ่นตัวสูงนะคะ บอดี้ภายนอกถือว่าคันนี้เป็นรถน่าใช้งานอีกหนึ่งคัน ยังไงฝากพิจารณาคันนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันดีกว่านะคะ ภายในตัวนี้นะคะ เบาะเป็นเบาะหนัง เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อป แล้วก็ด้านในนะคะ กว้างขวางมาก สามารถนั่งได้ 4-5 คน แล้วก็ในส่วนของด้านในตัวรถนะคะ จะมีตัวเครื่องเสียงที่เราได้เห็นไปแล้วที่ต้นคลิปนะคะ ถ้าใครชอบความบันเทิง รับรถคันนี้ไป รับรองว่าใช้งานกันไปยาวๆเลยค่ะ มีความพิเศษของคันเกียร์มาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ออกรถจบจริงที่ 100 บาท ที่เต็นท์รถโรจนะออโต้ค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ Mitsubishi Triton Double Cab 2.5 ตัว GLS ปี 2014 จด 2015 นะคะ ตัวนี้นะลูกค้าได้ออปชั่นไปแบบเยอะมากนะคะ มีทั้งตัว ABS Airbag นะคะ MP3 DVD นะคะ ทุกอย่างรับรองว่าคุ้มมาก และที่สำคัญนะคะ เจ้าคันนี้ราคาผ่อนนะคะ เท่ากับรถเก๋งเลย ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเซลล์แตงกวาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0632201555 นะคะ ยังไงฝากติดตามนะคะ แตงกวารถสวยไว้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ว่าคลิปหน้าแตงกวาจะพาไปชมกับรถรุ่นไหนนะคะ แล้วก็มีข้อดีในการเลือกซื้อแบบไหนนะ ฝากโปรโมชั่นที่ร้านไว้ด้วยออกรถ 100 บาทผ่อน 3,000 แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษสุดๆเลยค่ะ ถ้าใครกำลังมองหาอยู่ก็โทรหาแตงกวาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ